สวัสดีครับ พบกับผม Simmim Studio กับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า ริชเชอร์ยอดคนสืบระห่ำซีซั่นสาม ในวันนี้เรามาต่อกันใน อี พี ที่สี่เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ อี พี ต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากที่ริชเชอร์พระเอกของเราได้วางแผนกำจัดดุ๊กได้สำเร็จ ริชเชอร์และเบคก็ได้เดินทางกลับ หลังจากนั้นริชเชอร์ก็ได้แอบมาหาดัฟฟี่พร้อมกับบอกว่าบ้านที่อยู่ในป่าหลังนั้น เขาได้เผาไปพร้อมกับดุ๊กแล้ว และก็ได้ถามถึงเรื่องที่ดัฟฟี่ไปซุ่มมองที่โกดัง ดัฟฟี่เลยเอาภาพถ่ายของจูเลียสแม็กเคฟให้กับริชเชอร์ดู และถามว่าริชเชอร์นั้นรู้จักเขาไหม ริชเชอร์เลยบอกว่าผมรู้จักเขาในอีกชื่อหนึ่ง นั่นคือซาเวียควีน ดัฟฟี่เลยถามว่าคนที่ริชเชอร์เคยบอกว่าตายไปแล้วงั้นเหรอ ริชเชอร์เลยบอกว่าคนที่เขาคิดว่าฆ่าไปแล้วต่างหาก ดัฟฟี่จึงถามต่อว่าควีนนั้นเป็นใคร และทำไมริชเชอร์ถึงอยากจะให้เขาตาย ริชเชอร์เลยเล่าทุกอย่างให้กับดัฟฟี่ฟัง ว่าแต่ก่อนในตอนที่เขานั้นยังทำงานอยู่ในกองทัพ ขณะที่งานเขากำลังจะท่วมหัว ริชเชอร์ก็ได้จ่าสิบตรีโดมินิกโคลเข้ามาเป็นลูกมือในการทำคดีโกโลสกี้ ริชเชอร์บอกว่าโคนั้นเป็นคนฉลาดมาก รอบรู้ว่องไวในการสังเกต ริชเชอร์และโคได้จับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรแมนมาเพื่อสอบปากคำ โรแมนที่ตอนนี้อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวเขาก็ไม่ยอมบอกข้อมูลอะไร โคจึงได้งัดทักษะเข้าพูดคุยกับโรแมน จนโรแมนนั้นยอมบอกว่าเขานั้นไม่อยากทำงานแบบนี้ แต่มันบังคับให้เขาต้องทำ มันจับเมียและลูกสาวของเขาไป และบังคับให้เขานั้นทำตามที่พวกมันสั่งโคเลยถามว่าพวกมันนั้นคือใคร โรแมนจึงบอกว่าเขาชื่อซาเวียควีน เป็นหน่วยข่าวกรองของกองทัพ ควีนจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับข่าวที่เข้ามาถึงกองทัพ ควีนมีเครือข่ายโยงใย ถ้าควีนรู้ว่าเขาถูกจับมาสอบปากคำ ควีนจะเก็บเขารวมถึงลูกกับเมียเขาด้วย หลังจากนั้นริชเชอร์และโคก็ได้หาประวัติและที่อยู่ของควีน โดยโคได้บอกว่าควีนเป็นหน่วยข่าวกรองของกองทัพสหรัฐ ผู้เชี่ยวชาญตะวันออกกลาง เคยได้รับเหรียญจากกานิสถาน ตรวจพบว่ามีเงินในบัญชีกว่าครึ่งล้าน เพราะทำงานโดยการขายความลับของชาติ จากนั้นก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพลทหาร เกี่ยวกับการโทรเข้าออกในโทรศัพท์ของควิน โดยเบอร์ที่ควินโทรหาบ่อยที่สุดคือซักวานกาซิม เขาเป็นคนของกองทัพซีเรีย โดยมีงานบังหน้าคือการเป็นผู้วิจัยที่ทิงแท้ง น่าจะเป็นคนที่ควินนั้นขายความลับให้ หลังจากนั้นริชเชอร์และลูกทีมก็ได้ไปดักรอซักวานที่หน้าผับแห่งหนึ่ง และได้จับตัวของซักวานและยื่นข้อเสนอว่าถ้าซักวานช่วยพวกเขาในการจับตัวควีน พวกเขาจะปล่อยตัวซักวานไป จากนั้นริชเชอร์และโคก็ได้รวบรวมหลักฐานและไปขอหมายศาลจับกุมควีนจากผู้พิพากษา และให้พลทหารไปแอบถ่ายวิดีโอขณะที่ควีนและซักวานทำการซื้อขายพิมพ์เขียวกัน แล้วริชเชอร์กับโคจะไปดักรอซักวานที่จุดนัดหมาย หลังจากที่ได้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้ว โคก็ได้เอาหลักฐานจับกุมควีนมาให้กับริชเชอร์ แต่ริชเชอร์ก็ได้บอกกับโคว่านี่มันคืองานของเธอ จงแกะรอยและจับกุมควีนด้วยตัวของเธอเองเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องมองว่าเธอนั้นเป็นแค่ลูกมือของฉันพาพลทหารไปด้วยแล้วจบเรื่องนี้ซะหลังจากนั้นโคก็ได้ออกไปจับกุมควีนแต่โคออกไปนานเกินไปจนริชเชอร์นั้นเริ่มสงสัยพร้อมกับความกังวลถึงทักข้อความไปหาโคสักพักโคก็ได้ตอบกลับมาโดยข้อความเขียนว่าจับตัวได้แล้วครับนายท่านริชเชอร์เลยรู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับโคแน่ๆเพราะตั้งแต่ที่โคเข้ามาทำงานโคได้เคยเรียกริชเชอร์ว่านายท่านแต่ริชเชอร์นั้นก็ได้บอกกับโคว่าเรียกเขาว่าแค่ริชเชอร์ก็พอริชเชอร์เลยบุกไปที่บ้านของควีนและก็ได้พบกับพลทหารที่นอนไร้วิญญาณอยู่ที่ห้องครัวหลังจากนั้นผู้การก็ได้เรียกให้ริชเชอร์ขึ้นไปดูที่ชั้นบนพอริชเชอร์ขึ้นไปก็ได้พบกับร่องรอยการต่อสู้และก็ได้รู้ว่าควีนนั้นจับตัวของโคไปริชเชอร์เลยได้ออกตามหาโดยไปที่บ้านของควีนที่อยู่กลางป่าและไกลจากตัวเมืองพอริชเชอร์ไปถึงริชเชอร์ก็ได้ย่องเบาเข้าไปประชิดตัวบ้านและจะเปิดประตูเข้าไปแต่ประตูก็ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาจังหวะนั้นริชเชอร์ก็ได้ยินเสียงประตูที่ถูกลมพัดมาจากด้านหลังซึ่งมันเป็นห้องเก็บของริชเชอร์เลยเดินเข้าไปและก็ได้พบกับร่างของโคที่ถูกแขวนไว้ริชเชอร์ที่ได้เห็นเขาก็ถึงกับทนมองไม่ได้ริชเชอร์เลยรวบรวมสติและค้นหาควีนต่อจนได้ไปพบเข้ากับควีนที่กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะหลบหนีริชเชอร์จึงรีบเข้าไปจับกุมแต่ควีนก็ได้บอกว่าเขานั้นร่วมมือกับโคแต่โคนั้นดันเอาเงินค่าจ้างไปคนเดียวเขาเลยจำเป็นต้องเก็บเธอแต่ริชเชอร์ที่รู้ว่าโคนั้นเป็นคนยังไงริชเชอร์เลยถามกับควีนว่าเธอนั้นชื่ออะไรแต่ควีนก็ไม่สามารถตอบเธอได้ริชเชอร์เลยสั่งให้ควีนนั้นเดินไปที่หน้าผาที่ติดกับทะเลก่อนที่จะบอกกับควีนว่าชื่อของเธอนั้นคือโดมินิกโคและก็ลั่นไกใส่ควีนจนตกลงไปในทะเลและนี่ก็คือคนที่ริชเชอร์นั้นให้ดัฟฟี่หาข้อมูลให้ใน อี พี ที่หนึ่งตัดภาพมาในปัจจุบันริชเชอร์ได้กลับมาที่บ้านและเข้าไปกินข้าวที่ครัวริชเชอร์ได้ถามถึงแขกที่จะมาในงานวันเกิดของเบคแม่บ้านจึงบอกว่าทำไมริชเชอร์ถึงเป็นคนที่ขี้สงสัยจังริชเชอร์เลยบอกว่าตอนนี้เขาเป็นเบอร์สองแล้วเขาควรที่จะรู้จักเพื่อนของเบคบ้างแม่บ้านก็เลยได้บอกว่าเบคไม่มีเพื่อนหรอกคนที่มาส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักธุรกิจทั้งนั้นหลังจากคุยจบริชเชอร์เลยขอตัวขึ้นไปพักผ่อนเช้าวันรุ่งขึ้นแม่บ้านก็ได้มาเคาะประตูและได้เอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้กับริชเชอร์หลังจากนั้นริชเชอร์ก็ได้เดินไปที่หน้าต่างและก็ได้เห็นว่าริชาร์ดนั้นกำลังซ้อมต่อยมวยอยู่ริชเชอร์เลยลงไปสอนวิธีการออกหมัดให้กับริชาร์ดตัดภาพมาที่ดัฟฟี่ที่ตอนนี้กำลังไปที่โกดังบีเซบาซาเพื่อตามหาเบาะแสของเทเลซาพอดัฟฟี่มาถึงดัฟฟี่ก็ได้เข้าไปในโกดังกลับมาที่ริชเชอร์ที่กำลังสอนริชาร์ดออกหมัดอยู่สักพักเบคก็ได้เดินมาบอกให้ริชเชอร์นั้นไปที่ออฟฟิศของแองเจลดอร์ที่บีเซบาซาหน่อยเพราะจูเลียตแม็กเคฟจะส่งคนมาหาแล็ปท็อปของแองเจลดอร์เพราะในแล็ปท็อปนั้นมันมีตารางส่งงานแต่ตอนนี้มันหายไป เบคเลยสั่งให้ริชเชอร์นั้นไปจัดการคนที่ขโมยแล็ปท็อปนั้นซะ หลังจากนั้นริชเชอร์ก็ได้รีบโทรหาดัฟฟี่ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อดัฟฟี่ได้ เพราะโกดังบิเซบาซาถูกออกแบบมาให้ตัดสัญญาณโทรศัพท์ ริชเชอร์เลยฝากข้อความถึงดัฟฟี่ว่าให้ดัฟฟี่นั้นทิ้งแล็ปท็อปนั้นซะ เพราะควีนกำลังจะส่งคนไปตามเอาแล็ปท็อปนั้นคืน ตัดภาพมาที่โกดังบิเซบาซา ซึ่งตอนนี้ลูกน้องของควีนก็ได้มาถึง และได้เห็นรถของดัฟฟี่ ลูกน้องของควีนเลยพูดว่าใครก็ตามที่ไม่ควรอยู่ในนั้น เก็บมันให้หมด และซีรีส์ก็ได้ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า ริชเชอร์ยอดคนสืบระห่ำซีซั่นสาม หากผิดพลาดประการใดผม Simmim Studio ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Simmim Studio ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ